วิดีโอนี้จะนำเสนอ มุมภาค ทิศเหนือและมุมภาคทิศเหนือกลับ ในวงกลมมี สามร้อยหกสิบ องศา เริ่มตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึง สามร้อยหกสิบ เวียนไปทางขวา นี่คือศูนย์ หมุนมา บริเวณนี้เป็น เก้าสิบ องศา บริเวณนี้ เป็น อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บริเวณนี้ เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ถ้าเราหันหน้าไปทางทิศศูนย์องศา คือทิศเหนือพอดี มุมภาคทิศเหนือกลับของมุมศูนย์องศา ก็คือตรงข้ามของมันเอง คือมุมหนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้า เราหันหน้าไปทาง ตรงนี้ ประมาณ สิบ องศา มุมภาคทิศเหนือกลับของมัน ของมุม สิบ องศา ก็เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา นั่นหมายความว่ามุมอาซิมุต คือมุมภาคทิศเหนือ มุมภาคทิศเหนือกลับคือมุมแบ็คอาซิมุต มีหลักเกณฑ์ในการคำนวณดังนี้ ถ้ามุม อาซิมุตไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ให้เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปบวก เช่น มุมอาซิมุต เป็น แปดสิบ องศา ถามว่ามุมแบ็คอาซิมุตจะเป็นเท่าไหร่ กรณีนี้ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ ให้เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปบวก ไปบวกเข้า ก็จะเป็น สองร้อยหกสิบ กรณีที่สอง มุมเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปแล้ว อย่างเช่นมุม สามร้อย องศา มุมแบ็คอาซิมุตของ สามร้อย เป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไปแล้ว ให้เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไปลบ จะเป็นมุมร้อยยี่สิบ แบ็คอาซิมุทของสามร้อยคือร้อยยี่สิบ มาดูที่แผ่นนี้เพื่อให้ ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้น มุมแปดสิบเป็นมุมอาซิมุท มุมแบ็คอาซิมุทของแปดสิบหรือมุมภาคทิศเหนือกลับก็คือสองร้อยหกสิบ เหมือนกับที่เราคำนวณไว้ตอนแรก ต่อไป มุมสามร้อย นี่ฮะมุมสามร้อยอยู่ตรงนี้อ่าไม่ใช่แก้ไขบริเวณนี้ มุมแบ็คอาซิมุทของสามร้อยคือ ร้อยยี่ เหมือนตามสูตรที่เราคำนวณ